สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็จะมาสรุป NXT นะครับวันที่ 11 พฤษภาคมปี 2021 วันนี้เนี่ยใน NXT นะครับมีทั้งการชิงแชมป์ Cruiserweight นะฮะระหว่างซานโตสเอสโคบาแล้วก็คูชิดะ ในแมตช์ที่นับ 2 แต้มก่อนนะครับใครกดได้ 2 ครั้งก่อนเนี่ยถึงจะชนะ หรือว่าที่เรียกกันก็คือแมตช์2ใน 3 นั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นการชิงแชมป์ NXT Women Champion Mercedes Martinez จะท้าชิงแชมป์กับลาควิลกอซาเลสเจ้าของแชมป์ NXT Women Champion นั่นเองนะฮะหรือว่าจะเป็นคิเลียนคอสนะฮะที่จะเจอกับออสตินเทียรี่ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ท้าทายกันมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว เอาล่ะ มาเริ่มรายการกันเลยดีกว่านะครับเปิดรายการมาครับ มาถึงก็คู่แรกเลยครับออสตินเทียรี่เจอกับ NXT Champion คิเลียนคอส แมตช์นี้นะครับสนุกดี คือแค่เปิดตัวมาก็ฮาแล้วครับออสตินเทียรี่เนี่ยเปิดตัวออกมาก่อนนะครับแล้วก็โพสท่าอย่างเท่เลย แต่พอคิเลียนคอสเปิดตัวออกมาแล้วเนี่ย ออสตินเทียรี่หน้าเหวอเลยครับทำหน้าแบบนี่กูต้องสู้กับคนแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ย แต่ว่าตัวแมตช์ออกมาสนุกมากนะครับทำได้ดีเลย โชว์ความเป็นปีศาจของคิเลียนคอสได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็รักษาสไตล์การปล้ำของออสตินเทียรี่เอาไว้ได้ โดยตัวแมตช์เนี่ยช่วงแรกนะครับเป็นการยำใหญ่ใส่สารพัดกับออสตินเทียรี่เลยนะฮะออสตินเทียรี่เนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยครับสู้อะไรไม่ได้เลยจนกระทั่งจอห์นนี่กากาโน่เข้ามาป่วนครับทำให้ออสตินเทียรี่เนี่ยฉวยโอกาสข่วนหน้าคิเลียนคอสไปนะครับจนคิเลียนคอสเนี่ยเสียจังหวะ แล้วก็โดนออสตินเทียรี่เอาหัวไปโขกกับที่กั้นคนดู ตามด้วย DDT กับพื้นด้านล่างทำให้ออสตินเทียรี่เนี่ยพลิกกลับมาได้เปรียบ นะครับแต่ว่าได้เปรียบอยู่ไม่นานสุดท้ายก็โดนคิเลียนคอสใช้พลังชาวไซย่าลุกขึ้นมาอัดหลังจบแมตช์อยู่ดี นะครับผมในตอนจบเนี่ยคิเลียนคอสนะครับใส่ ไซโตะ suplex หรือว่าคล้ายๆกับ back suplex นะครับใส่ไป 2 ที แล้วก็ใส่ท่าไม้ตายชกเข้าไปที่ท้ายทอยอีกหนึ่งทีนะครับก่อนที่จะใส่ sleeper hold จน ออสตินเทียรี่เนี่ยสลบไป หลังจบแมตช์เนี่ยฟินบาเลอร์ได้ขึ้นมาขอท้า rematch จากคิเลียนคอสนะครับผมในคู่นี้เนี่ยผมชอบการเล่นอารมณ์ของ คิเลียนคอสแล้วก็จอห์นนี่กากาโน่นะครับคืออารมณ์แบบจอห์นนี่กากาโน่เนี่ยได้แต่มองเพื่อนรักที่โดนคิเลียนคอสเนี่ยจัดการไปต่อหน้าต่อตาอย่างช่วยเหลืออะไรไม่ได้เลยนะครับคือสายตามันมองกันเหยียดหยามมากๆอ่ะสื่ออารมณ์ได้ดีพอสมควรเลยนะครับเอาล่ะคู่ที่2นะฮะบีเซงโก้เจอกับ NXT Tag Team Champion MSK คู่นี้ก็สนุกเลยนะครับ ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่สนุก คู่นี้เนี่ยเป็น tag team คู่เดียวในคืนนี้นะครับ ก็ในช่วงเปิดแมตช์เนี่ยนะฮะจะเป็นการชิงจังหวะว่าใครจะโดนก่อน ซึ่งผมนั่งดูแล้วก็ลุ้นดีนะครับ ว่าใครจะเป็นคนที่แบบเสียเปรียบก่อนคนแรก ด้วยความที่มันเป็นแมตช์ tag team เนี่ย การต่อสู้แบบเป็นทีมเนี่ยมันก็จะมีอยู่เยอะ ข้อดีของ NXT นะครับ ก็คือเมื่อคู่ tag team เนี่ยทำการปล้ำก็จะมีความ เป็นทีมปล้ำมากกว่าทีมเดียวอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ มีการใช้จังหวะท่าคู่ การช่วยเพื่อน การใส่ท่าเป็นชุดทำให้เห็นข้อแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับ แล้วตัวแมตช์เนี่ยก็ดำเนินไปอย่างรวดเร็วไม่มีจังหวะพักเลยนะครับ เพราะว่าคนที่พักเนี่ยก็ tag ออกไปพักข้างนอก นะฮะ มันก็เลยได้ดูแมตช์ ที่เคลื่อนไหวตลอด ก็เลยทำให้เราไม่สามารถละสายตาจากแมตช์ได้ นะครับ ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ดีแมตช์หนึ่งเลยนะฮะ ตอนจบเนี่ยไทเลอร์บีจะเข้ามาใส่ Killswitch กับ MSK นะครับ แต่ว่า MSK เนี่ยพลิกกลับมาเป็น double team แล้วก็เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่จอห์นนี่กากาโน่นะครับ เดินเข้าไปหาวิลเลียมรีเกิลจอห์นนี่กากาโน่บอกว่าในที่สุดคุณหัวกล้วยมิสเตอร์รีเกิลก็มีเวลาว่างให้กับฉันสักที นายทำบ้าอะไรของนายวะ พวกนายประชุมกันเองแล้วก็ตกลงให้ฉันป้องกันแชมป์กับบอสตันรีดเนี่ยนะ ฉันเป็นแชมป์นอร์ทอเมริกานะเว้ย นายจะเกลียดอะไรฉันนักหนา วิลเลียมรีเกิลก็บอกว่าผมไม่ได้เกลียดอะไรคุณเลย คุณเป็นแชมป์ที่ยอดเยี่ยมกับที่คาดหัวสุดเท่ แต่ยังไงคุณก็ต้องป้องกันแชมป์อยู่ดีในสัปดาห์หน้า และเดี๋ยวผมอยากให้ทุกคนดูช็อตนี้นะครับ คือเป็นช็อตที่จอห์นนี่กากาโน่เนี่ยอยากจะทำลายข้าวของของวิลเลียมรีเกิลนะครับ แต่ว่าวิลเลียมรีเกิลบอกว่าอย่าจับสมบัติของฉัน
Don't you dare touch those.
ตัดภาพมาที่พี่ดันนะครับ พี่ดันเปิดตัวออกมาหน้าเวที พี่ดันบอกว่า สรุปแล้วคิเลียนคอสเนี่ยก็เลือกฟินบาเลอร์ ฉันไม่โทษพวกเขาหรอก เพราะฉันรู้ว่าพวกมันไปสู้กันเองเพื่อที่จะไม่ต้องสู้กับฉัน แต่ไม่เป็นไร ฉันจะรอให้ถึงเวลา และฉันจะเป็นคนคว้าแชมป์เส้นนั้นมาครองเอง ตอนนี้ ถ้าใครคิดว่าฉันพูดโม้เกินจริง พวกนายออกมาพิสูจน์ได้เลยว่าฉันพูดผิด หลังจากที่พี่ดันพูดจบนะครับลีออนลัฟก็ขึ้นมาอัดพี่ดันแทนนะครับลีออนลัฟเพิ่งแพ้ให้กับอิซายาสกอตไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คู่ที่3นะครับพี่ดันกับลีออนลัฟเจอกัน คู่นี้ก็สนุกดีอีกแล้วนะครับ คือก็สนุกอีกคู่หนึ่ง แต่ว่า พี่ดันเนี่ยเป็นนักมวยปล้ำสาย tactical นะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะรู้สึกไม่ชอบสไตล์การปล้ำเพราะว่ามันดูเป็นท่าล็อกๆน่าเบื่อ แต่ในส่วนของตัวผมเองเนี่ยผมชอบการปล้ำแบบนี้นะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าความหวือหวาในแมตช์มันน้อยนะครับ พี่ดันเนี่ยใช้ความหนัก นะฮะเข้ามาแทนที่ความน่าเบื่อในแมตช์ของเขานะครับการชกหนักๆการทุบหนักๆเนี่ยก็จะชดเชยความน่าเบื่อระหว่างที่เขาล็อกไปได้ในด้านของลีออนลัฟคือค่อนข้างจะน่าเสียดายสักหน่อยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเปิดตัวมาทุบพี่ดันยับเลยครับ แต่ว่าพลาดโดนล็อกซะตั้งแต่ต้นแมตช์ก็เลยทำให้โชว์ของตัวเองได้ไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทั้งสองคนก็จูนกันเข้ามาติดครับแล้วก็แมตช์เนี้ยทำให้ พี่ดันได้โชว์เทคนิคของการล็อกต่างๆนะครับแล้วก็ลีออนลัฟเนี่ยได้โชว์ความคล่องแคล่วในการใช้ลูกเล่นกับเชือกในท่าต่างๆนะครับก็ถือว่าแมตช์เนี่ยออกมาลงตัวได้ดีนะครับตอนจบเนี่ยพี่ดันชกลีออนลัฟกลางอากาศนะครับแล้วก็ใส่ triangle ก่อนที่จะตีศอกใส่หัวจนลีออนลัฟสลบไป แต่ภาพมาที่ซานโตสเอสโคบานะครับซานโตสเอสโคบาบอกว่าคุชิดะ นายเป็นแชมป์เพราะว่าฉันปล่อยให้นายเป็น ไม่ว่ายังไงก็ตามคืนนี้ฉันจะเอามันกลับมาฉันจะเป็นราชาแห่งลูชาลิเบเป็นผู้นำแห่งผู้นำ และเป็นแชมป์ Cruiserweight และเป็นแชมป์ NXT Cruiserweight 2 สมัย แล้วเจอกันในคืนนี้ แต่ภาพมาคู่ที่ 4 นะครับชิงแชมป์ NXT Women Champion มาซิดิสมาติเนสนะครับจะขอท้าชิงแชมป์กับราคิลกอนซาเลส แมตช์นี้กลางๆนะครับสนุกช่วงแรก เพราะว่า ผมรู้สึกว่ามาซิดิสมาติเนสเนี่ยจะยังไม่ชินกับการปล้ำแบบนานๆสักเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงแรก แมตช์จะออกมาดีเลยครับมาซิดิสมาติเนสนี่คือปล้ำช่วงแรกได้ดีแต่ว่าพอช่วงกลางๆแมตช์เนี่ยเหมือนท่าจะเริ่มหมด นะครับเหมือนไม่รู้จะเริ่มใช้ท่าอะไรเราก็เลยจะได้เห็นสไตล์การปล้ำที่ มาซิดิสมาติเนสเนี่ยโดนอัดก่อนตลอดแล้วก็พลิกกลับมาชนะตอนท้ายบ่อยๆนะครับตัวแมตช์นี้เนี่ยช่วงกลางๆค่อนข้างที่จะ drop ลงไปครับไม่ค่อยมีการแลกท่าหรือว่า spot อะไรเท่าไหร่นะครับในด้านของราควิลกอซาเลสเนี่ยก็โชว์พละกำลังได้ดีอัดกันสนุกสนานนะครับราควิลกอซาเลสเนี่ยน่าจะชินกับการปล้ำนานๆมากกว่าเพราะว่า มีการแบ่งช่วงได้อย่างดีนะครับแล้วก็มีการเลือกใช้ท่าตามลำดับได้อย่างสวยงาม นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยได้ปล้ำบ่อยก็เป็นไปได้นะครับแต่ในแมตช์นี้เนี่ยมีความผิดคิวอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับในช่วงกลางๆจนถึงช่วงเกือบท้ายๆแมตช์ นะครับก็จะมีผิดคิวกันอยู่ 2-3 เที่ยวงงๆนะครับแต่ว่าตัวแมตช์ทั้งหมดโดยรวมเนี่ยก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ นะครับผมตอนจบเนี่ยราคิวกอซาเลสหลบเข่าของมาซิดิสมาติเนสครับแล้วก็ถีบหน้าสวนไปก่อนจะใส่ one arm powerbomb กดนับ3ไป นะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า มันจบง่ายไปนิดนึง นะครับถ้าราคิวกอซาเลสเนี่ยมีท่านำร่องเพิ่มอีกสัก1ท่าหรือ2ท่าเนี่ยก็ จะดูดีกว่าแล้วก็จะจบสวยงามกว่านี้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ดูไม่แย่เท่าไหร่ โดยส่วนตัวผมแค่รู้สึกว่าถ้าไม้ตายมันแรงไปอ่ะแค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีอะไร ตัดภาพมาหลังฉากนะครับจอห์นนี่กากาโน่กำลังโดนไล่ออกจากสนาม เนื่องจากไปลอบทำร้ายบอสตันรีดนะครับผม ตัดภาพมาที่หน้าเวทีนะครับอิซายาสวอตสกอตออกมาเปิดตัวกลุ่มใหม่นะครับเป็นกลุ่มฮิปฮอปชาย 3 หญิง 1 ถ้าชาย 4 จะเป็นบะหมี่เกี๊ยวนะครับอิซายาสกอตบอกว่าตลอดหลายเดือนมานี้ฉันไม่เคยได้เป็นตัวของตัวเอง ต้องกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้อย่างที่พวกมันบังคับให้ฉันทำ วันนี้ฉันจะกลายเป็นตัวของฉันเอง เป็นคนที่ไม่สนใครหน้าไหนทั้งนั้น ใครที่มันกล้ามาเหยียมกับฉัน ฉันจะกระทืบมันให้หมด และเขี่ยมันไปพ้นทาง จริงๆแล้วเนี่ยสมาชิกในทีมของอิซายาสกอตเนี่ยก็แนะนำตัวนะครับ แต่ว่าทั้ง 3 คนเนี่ยแนะนำตัวเป็นภาษาของแรปเปอร์เป็นร้องเพลงแรปซึ่งขออนุญาตไม่แปลนะครับ เพราะว่าผมฟังไม่ออก ตัดภาพมาที่คาเมรอนเกมนะครับคาเมรอนเกมไปประมูลบ้านครับทุกคน คือจริงๆแล้วเนี่ยคาเมรอนเกมเนี่ย มี sequence แบบนี้นะครับ มีการประมูลนาฬิกา มีการไปซื้อของโน่นนี่นั่นมาตลอด แต่ว่าผมไม่ได้หยิบมาแปลเพราะนึกว่าจะอยู่ไม่นานนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย คาเมรอนเกมอยู่มาประมาณ 3 สัปดาห์แล้วครับ และสัปดาห์นี้เนี่ยก็เป็นการประมูลบ้าน เอาล่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ภาพตัดมานะครับ เป็นงานประมูลบ้านหลังหนึ่งคาเมรอนเกมลงมาจากรถ <laughs> พวกนายจะประมูลโดยที่ไม่มีฉันไม่ได้นะพวก เอาล่ะ เขียนชื่อฉันลงไป และฉันจะได้ร่วมประมูลกับพวกแกทุกคน การประมูลเริ่มต้นขึ้นนะครับ และจบด้วยที่คาเมรอนเกมเนี่ยประมูลบ้านไปในราคา 8 ล้านดอลลาร์ แล้วก็มีเสียงปริศนาตะโกนขึ้นมาว่า 20 ล้านดอลลาร์ คาเมรอนเกมก็ตกใจครับ แล้วก็บ่นพึมพำว่าแบบไอ้บ้าที่ไหนว่ามาประมูลบ้านหลังนี้ตั้ง 20 ดอลลาร์ พอเขาหันมานะครับ คนที่ประมูลก็คือ Million Dollar Man เท็ดดิเบียซี่นะครับคาเมรอนเกมก็ประสาทแดกเลยครับ เพราะว่า 2-3 สัปดาห์ก่อนหน้านี้คาเมรอนเกมโดน เท็ดดิเบียซี่ Million Dollar Man เนี่ย ซื้อทุกอย่างตัดหน้าไปหมดเลยนะครับคาเมรอนเกมก็โมโหเลยครับ แล้วก็ปี๊ดแตก แกเองเหรอ เมื่อไหร่แกจะออกไปจากชีวิตฉันวะ ถ้าแกมีปัญหาแกก็เข้ามาได้เลย เข้ามาสิเว้ย เท็ดดิเบียซี่ก็เลยบอกว่า ฟังนะไอ้หนู ทุกคนมีราคาของตัวเอง แต่แก มันมีแต่ชื่อ <laughs> แต่ภาพมาคู่ที่ 5 นะครับโอนี่โลแคนเจอกับไคโอไลลี่นะครับแมตช์นี้ลงตัวมาก เป็นการผสานศิลปะการต่อสู้กับมวยปล้ำได้อย่างดีนะครับ ทั้งคู่เนี่ย สู้กันในเชิงของศิลปะการต่อสู้คือเริ่มแมตช์มาเนี่ยนะครับเป็นการต่อสู้โดยที่ ใช้ท่าล็อกเป็นหลัก ซึ่งท่าพวกนี้จะอยู่ในสายของ BJJ ยูโดหรือว่า Wrestling Olympic นะครับ ซึ่งมันไม่ได้เป็นการล็อกนานๆ แต่ว่ามันเป็นการเคลื่อนที่ ไปเรื่อยๆ แล้วก็หาจุดที่ได้เปรียบนะครับ ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยทำได้ดีมาก นะครับ ในด้านของไคโอไลดี้เนี่ยการเคลื่อนไหวดูเป็นธรรมชาติสุดๆนะครับผมในด้านของโอนี่โลแคนเนี่ยถึงแม้เจ้าตัวจะไม่ได้ชูความโดดเด่นด้านนี้ก็ตามนะครับ แต่ว่า สามารถรับมือได้อย่างดี แล้วก็แมตช์เนี่ยไม่มีสะดุดเลย นะครับไม่มีสะดุดเลยสักนิดเดียว คือตัวแมตช์เนี่ยดูดีมากครับ การเตะของคายโอไลลี่เนี่ยคือ เป็นธรรมชาติสุดๆ เตะดี เตะแรงนะครับ แล้วก็รวดเร็ว การเคลื่อนไหวดูเป็นมืออาชีพด้านนี้จริงๆนะครับ แล้วก็ต้องยอมใจ โอนี่โลแคนนะครับ เพราะว่าโอนี่โลแคนเนี่ยในแมตช์นี้เนี่ยรับ damage แรงมากจริงๆคายโอไลลี่เตะเป็นลูกเลยครับ เตะแบบป้าบป้าบป้าบโอนี่โลแคนยืนรับทุกดอก คือเห็นแล้วแบบโอ้โหเจ็บแทนนะฮะสำหรับใครที่ชอบแมตช์แนวนี้นะครับ ผมขอแนะนำเลยว่าเนี้ยจะต้องดู นะครับ ตอนจบเนี่ยคายโอไลลี่ใส่กิโยตินครับ ตามด้วย suplex ก่อนที่จะกระโดดทิ้งเข่าลงมาแล้วก็กดนับ 3 ไปนะครับ หลังจบแมตช์เนี่ยพี่ดันขึ้นมาลุมอัดคายโอไลลี่นะครับ แต่ว่าครับทุกคนบ๊อบบี้ฟิตครับที่กลับมาจากอาการบาดเจ็บเข้ามาช่วยคายโอไลลี่ นะครับบ๊อบบี้ฟิตเนี่ยเป็นเพื่อนกับคายโอไลลี่ซึ่งทั้งคู่เนี่ยอยู่ใน Undisputed Era มาด้วยกัน นะครับแต่ว่าบ๊อบบี้ฟิตเนี่ยเจ็บไปก่อนหน้านี้ จนกระทั่งกลุ่มแตกแล้วเนี่ยบ๊อบบี้ฟิตเพิ่งกลับมานะครับผมบ๊อบบี้ฟิตก็บอกว่าเฮ้ยฉันรู้นะว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าฉันมาที่นี่เพื่อจัดการธุระของฉัน นายจัดการธุระของนายไป ต่างคนต่างอยู่ประมาณนี้นะครับ ภาพตัดมาที่บอสซันรีดนะครับ บอสซันรีดบอกว่า จอห์นนี่กากาโน ฉันเบื่อพวกนายเต็มทีแล้ว ฉันเบื่อออสตินเทียรี่ฉันเบื่อกลุ่มเน่าๆของพวกนายอย่าง The Way หลังจากสิ่งที่นายทำหลังจากที่นายเข้าไปกระทืบฉันในห้องแต่งตัว ฉันไปหาคุณรีเกิล และเขาก็ให้สิ่งที่ฉันต้องการ ในการชิงแชมป์North America Champion ในสัปดาห์หน้า มันจะกลายเป็นแมตช์ในกรงเหล็ก แต่ภาพมาที่คู่ที่ 6 นะครับ เป็นคู่เอกชิงแชมป์ NXT Cruiserweight Champion นะครับ ซานโตสเอสโคบาเจอคุชิดะ แมตช์นี้นะครับเป็น 2 ใน 3 กด 2 ครั้งก่อนถึงจะชนะ นะฮะ แมตช์นี้เนี่ยยาวร่วม 30-40 นาทีเลยครับ แต่ว่า สนุกมาก เป็นแมตช์ที่สนุกจริงๆนะครับ คือคะแนนแรกเนี่ยซานโตสเอสโคบาได้ไปก่อน นะครับ โดยการใส่ Phantom Driver แล้วก็กดคุชิดะนับ 3 ไป หลังจากนั้นครับคุชิดะ ก็ได้แต้มคืนมาจากการใส่ armbar จนเสมอ 1-1 นะครับผมตอนจบเนี่ยคุชิดะใส่ arm lock suplex กดนับ 3 ไปได้ นะฮะแมตช์นี้เนี่ยทุกอย่างลงตัวมากจริงๆนะครับ การพักเนี่ย การล็อกการ เบรกเนี่ยนะครับคู่นี้โยนมันไปไว้ในช่วงของโฆษณาหมดเลยครับ ซึ่งดีมาก นะฮะเพราะพอช่วงพักมันอยู่ในโฆษณาเนี่ยการปล้ำที่ออกทางทีวีที่เราได้ดูเนี่ยครับมันก็คือการปล้ำตลอดโดยไม่มีพักเลย นึกออกไหมครับเราได้เห็นการปล้ำที่สนุกสนานตลอดเวลาซึ่งมันดีมากๆ คุชิดะเนี่ยมีท่าไม้ตายเป็นท่าหักแขนเป็นท่าหักล็อกเพราะฉะนั้นเนี่ยท่าต่างๆตลอดทั้งแมตช์ คุชิดะจะใช้ท่าที่เล่นงานแขนเป็นหลักเลย มีท่าอื่นบ้าง ตามระเบียบนิดหน่อยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นท่าที่เล่นงานแขนเป็นหลัก ในส่วนของซานโตสเอสโคบาเนี่ยก็คือปล้ำแบบลูชาลิเบรวดเร็วรุนแรงนะฮะสมกับการที่เจ้าตัวเนี่ยได้ฉายาว่าเป็นราชาแห่งลูชาลิเบ คือแมตช์นี้สนุกมากจริงๆอ่ะมันมีอะไรหลายอย่างที่แบบดูแล้วแบบโหสนุกสนานนะครับคือเขาประคองตัวแมตช์ให้มันอยู่ในระดับ ความตื่นเต้นแบบกำลังพอดีตลอดทั้งแมตช์แล้วก็จบช่วง peak มาหน่อยนึงนะฮะแต่ข้อน่าเสียดายก็คือมันไม่ได้ peak จัด ตอนจบเนี่ย เรารู้สึกว่าซานโตสเอสโคบาน่าจะยกไหล่ขึ้นมาได้แต่ว่าเหมือนซานโตสเอสโคบาได้รับบาดเจ็บ ที่ไหล่จริงๆ ก็เลยไม่ได้ยกไหล่ขึ้นมานะครับซึ่งอันเนี้ยก็ไม่รู้ว่าจริงแท้แน่นอนยังไงนะฮะแต่ว่าจากที่ผมเห็นอาการแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ย ซานโตสเอสโคบาอาจจะเจ็บหรือเปล่า นะฮะแต่ก็ต้องมาดูกันว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเจ้าตัวจะเป็นอะไรไหมหรือจะมีข่าวว่าเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บหรือเปล่าก็ต้องมาลองดูกันนะครับผมเอาล่ะมาสรุปเหตุการณ์กันหน่อยเหตุการณ์แรกนะครับจอห์นนี่กากาโน่โดนไล่ออกจากสนามเนื่องจากไปลอบทำร้ายบอสตันรีด นะครับเหตุการณ์ที่2อิซายาสกอตออกมาเปิดตัวกลุ่มฮิปฮอปของเขานะครับโดยมีสมาชิกเป็นผู้ชาย3คนและเป็นผู้หญิง1คน นะครับเหตุการณ์ที่3บ๊อบบี้ฟิตกลับมาจากอาการบาดเจ็บ เหตุการณ์ที่4การชิงแชมป์ ของจอห์นนี่กากาโน่แล้วก็บอสตันรีดเพื่อ North American Champion เนี่ยจะเป็นแบบแมตช์กรงเหล็กในสัปดาห์หน้า นะครับ สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคนคู่แรกออสตินเทียรี่ครับเจอกับ NXT Champion คีเรนครอสคีเรนครอสสามารถชนะไปได้คู่ที่2บีแซงโก้นะครับเจอกับ NXT Tag Team Champion MSK MSK สามารถเอาชนะไปได้คู่ที่3พี่ดันเจอลีออนลัฟครับพี่ดันสามารถเอาชนะไปได้ คู่4ชิงแชมป์ NXT Women Champion นะครับมาซิดิสมาติเนสเจอกับราคิลกอซาเลสราคิลกอซาเลสสามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ คู่ที่5โอนิโลแคนเจอกับไคโอไลลี่ไคโอไลลี่สามารถชนะไปได้ครับคู่ที่6ชิงแชมป์ NXT Cruiserweight Champion ซานโตสเอสโคบาเจอคุชิดะคุชิดะสามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ ในช่วงหลังๆนี้นะครับในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมสังเกตว่า NXT เนี่ย มีกติกาพิเศษทุกสัปดาห์เลย สัปดาห์นี้ก็มี 2 ใน 3 สัปดาห์ที่แล้วมี Street Fight มี Four Count Anywhere อาทิตย์หน้า มีกรงเหล็ก ซึ่ง ใน Raw กับ SmackDown ครับ ในอาทิตย์เนี้ยในอาทิตย์ที่จะถึงเนี้ยครับ จะมี WrestleMania Backlash นะฮะก็ไม่รู้ว่า NXT เนี่ยออกอันนี้มาเพื่อสู้กับเรตติ้งของ Backlash หรือเปล่านะฮะก็เป็นไปได้ แต่ว่าถ้าถามผมเนี่ย NXT หลังๆเนี่ยด้วยตัวแมตช์อย่างเดียวเลยนะครับ ก็รู้สึกว่า น่าสนใจอ่ะ น่าสนใจมากๆนะครับ ผมรู้สึกว่าถ้า NXT ลดจำนวนคู่ลง หรืออาจจะไม่ต้องลดก็ได้นะครับ แต่ว่าดำเนินเนื้อเรื่องให้มันดูเป็นเหมือน SmackDown ตอนนี้ ผมว่า NXT แม่งจะกลายขึ้นมายกระดับขึ้นมาเป็นค่ายหลักเลย นึกออกไหมครับ ตอนนี้คือ NXT ปล้ำสนุกจริง แต่ว่าเนื้อเรื่องยังหลวมๆอยู่ อย่างสัปดาห์นี้ที่อยู่ดีๆ ฟินบาเลอร์ก็เดินขึ้นมาขอ rematch ดื้อๆอะไรอย่างเงี้ยครับ มันไม่ได้มี story หรือว่าเรื่องราวให้ ติดตาม 2-3 สัปดาห์อะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องรอดูว่า NXT จะพัฒนาในเรื่องนี้ไหม แต่โดยส่วนตัวผมรู้สึกว่า NXT สนุกแหละ นะครับ ปกติผมไม่ได้ดูนะ ปกติผมไม่ดู NXT นะครับ แต่พอมาทำสรุปเนี่ย ตอนนี้เริ่มติด NXT แล้ว อยากดู NXT กับ SmackDown รอเฉยๆ <laughs> นะครับผมสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะฮะ แล้วก็ใครมีอะไรพูดคุยก็กดไว้ในคอมเมนต์นะฮะ แล้วยังไงถ้าผมว่างผมจะรีบเข้าไปตอบนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ